ไม่ทำแบบนี้นะ นะ ดู ชายชิน ชายชินไม่ทำอย่างนี้นะ นะ ชายชินจะเอาอะไรบอกกูเอาอะไร
เอาอะไรพูดพูดน้องชินต้องพูด เอาอะไรบอกอากูชี้บอกพูดชัดๆพูด
ไอ้เนี่ยสองคันเล่นหมดไหมคนเดียวเนี่ย
เอาอะไรครับ
ไม่รู้ผมไม่รู้พูดเอาอะไร
พูด พูดดีๆพูดเพราะๆลูก
ไม่เอาปัดแปะผมไม่ชอบเด็กผู้ชายร้องไห้อย่าร้องนะเงียบเลยนะ
ขอเจยูให้เจยูเอาให้ถ้าเจยูเอาให้ก็โอเค ถามเจยูก่อนเจยูขอครับ
เล่นด้วยกัน บอกมาเล่นด้วยกันคือเล่นด้วยกัน
เจยูเขาบอกให้ขายแล้ว
แต่นะตัวให้เอาลูกไป
เจยูเขาบอกให้ขาย